นี้สิทำเอาไว้อย่างนี้สิ นี่ช่างเขาวางแผนให้เหรอครับเนี่ยแบบนี้
ครับใช่ฮะ
ถูกต้องแล้วช่างคนนี้ใช้ได้เลย โอเคครับ ลูกค้านะครับ พบปัญหาของบ่อดักไขมันนะครับ ภายในบ้านน้ำไม่ไหลออกนะครับ ลองชมกันดูสิ เป็นที่อะไร ก็ นะครับ เท่าโทษนะครับโทษ ครับเท่าที่ชมนะครับก็คือ1ไขมันตอนนี้ในบ่อเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
อืม
นะครับ เหมือนแทบไม่ได้ใช้อ่ะ
อืม
ต่อให้มีถังดักไขมันตรงนั้นยังไงก็มีไขมันออกมา
จริงๆมันล้างแค่พวก ขวดนม ลูกแล้วพวกแบบกาแฟที่แบบแก้วกาแฟเฉยๆครับเพราะว่าอาหารจะอยู่ที่ครัวใหญ่นี่หมดเลย
อ่าฮะ
อันนี้จะมีแค่ครัวไอ้ตัวครัวเล็กซึ่งแบบนานๆจะมีของ
อือฮึ
ความสกปรกสักทีหนึ่งฮะ
อือฮึ อืมอ่ะ โอเคปิดครับ ใช้เคมีเข้ามาทำกำจัดด้วยใช่ไหมครับตอนนี้
เออเคยใช้ไอ้ผงมีช่างมาเคยหย่อนในพวกจุลินทรีย์อะครับ
ครับผม
ตามอ่างพวกเนี้ยครับทีหนึ่ง
ครับผม ก็มีน้ำอยู่ในท่อนะ มีน้ำอยู่ครึ่งท่อนะครับ
ใช่คือจริงๆผมเข้าใจว่ามันน่าจะต้อง ต่ำกว่านี้ป่ะครับถ้าเกิดท่อมันระบายดีมัน
จิถูกสิ่งที่คุณลูกค้าคิดถูกต้องเลย มีน้ำอยู่ครึ่งท่อ ครึ่งท่อเลย แต่น้ำตรงนั้นไม่ออกเลย ผมห่วง เป็นลักษณะตรงนี้ผมห่วงตัวบ้านทรุดจากกันดึงท่อขาด แล้วสิ่งที่คุณลูกค้าล้างมาทั้งหมดหรือใช้มางานมาทั้งหมดตรงนี้มันเป็นลงดิน
อืม
แค่สันนิษฐานนะ
อืม
เพราะว่าจากที่บอกคุณลูกค้าค่อนข้างจะสะอาดนะ
อืม
แล้วบ่อเนี้ย โอเคน้ำใกล้เคียงกัน
อืม
แล้วน้ำในบ่อนี้มีอยู่ครึ่งท่อ
อืม
ซึ่งอันนู้นอ่ะไม่มีน้ำไหลออกมาเลยสักหยด
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกที เรื่องของตะกอนที่มันจากทรงกลมๆอ่ะ
อืม
ท่อกลมๆเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีตะกอนอยู่ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ แสดงว่าตะกอนมันไปอุดอยู่ตาม
ใช่ในระหว่างทาง
ระหว่างถังเล็กกับถังใหญ่อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จากท่อตรงนั้นแล้วออกมาที่นี่
อืม อืม
นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งตัวบ้านที่มีการเขาเรียกว่ามีการฉีกการทรุด
อืม
อ่าฮะอาจจะมีการแตกเพราะเนี่ยจากสภาพของพื้นเนี่ยมีการทรุดตัว
อืม
ของตัวบ้าน
ครับ
ใช่ไหมครับหนึ่งท่ออาจจะบิดแตกอยู่
อืม
ซึ่งก็จะทราบได้ต่อเมื่อเอากล้องส่องเข้าไป
อืม
นะครับผมในส่วนของตรงนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าหนึ่งถังดำบัตรของผู้ลูกค้าเนี่ย สะอาดนะ
อืม จริงๆมันเพิ่งให้
ปกติไปที่อื่นนี่เนี่ยถ้าเข้าไปดูวิดีโอเก่าผมนี่จะเห็นแต่ละถังนี่สุดยอด
อืม อันนี้คือเขาตักน้ำออกทิ้งทีหนึ่งนะครับ
ไอเรื่องน้ำน่ะนะ
อืมตะกอนไม่ได้ออกมา
แต่ใช่ใช่แต่ตะกอนก็ถือว่าสะอาดนะ
อืมฮะ
อันนี้ยอมรับนะ
เขาไม่ค่อยได้ทำอะไรอืม
เยี่ยมเยี่ยมสะอาดดี
ฮะ
แต่ว่านั่นแหละครับปัญหาที่คุณลูกค้าพบเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาเดียวกัน
อืม
หรืออาจจะมีเศษ วัสดุจากการก่อสร้างเข้าไปอุดไว้อยู่
อ๋อ เพราะผมเข้าใจว่าไม่คงไม่มีใครมาทะลวงท่อครับณจังหวะนั้น
ซึ่ง ใช่ใช่ใช่
คือตอนนั้นช่างแค่บอกว่าเขาทะลวงจากขาตรงเกลอะออกไปข้างนอกออกตรงนู้นแต่ว่าตอนเขาไม่ได้บอกว่าตรงนี้เขาทะลวงหรือเปล่า
อืม อืมอืม อืมอืม
แต่ถังบำบัดอันนี้ถือว่ายังโอเคอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถือว่าโอเคเลย
ต้อง ไขมันยังไม่เยอะครับอืม
ใช่ครับตอนนี้ก็คือ เนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไร
อืม
นะก็มีไขมันบ้างเป็นบางส่วนเนาะ
อืม
นิดหน่อย
ไอ้พวกนี้นี่ถ้าเกิดเราไม่เอามาตักแล้วมันมีพวกสารอะไรที่เราเทให้มัน
ไม่ไม่ไม่ไขมันไม่มีอะไรที่มาย่อยครับ
ย่อยสลายเองไหมครับ อ๋อย่อยไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้
โฆษณาไปเท่านั้นครับย่อย
อืม
ของจริงคือย่อยไม่ได้แล้วครับไข
อืม
มันคุณมีทางเดียวที่จะทำให้สลายได้หนึ่งความร้อนครับ
อ๋อ
ถูกไหม
อ๋อฮะ
มีอะไรย่อยไขมันได้
ตอนแรกว่าเป็นพวกโซดาไฟหรืออะไรที่มันแบบ
โซดาไฟก็ต้องผสมในอัตราส่วนที่เหมาะสม
อืม
โซดาไฟกับสบู่เนี่ยสบู่คุณก็คือโซดาไฟ
อืม
โซดาไฟกับน้ำมันมะพร้าว
อืมฮะ
ถูกไหม มันคือเอามาทำสบู่
ไอ้พวกผงที่เทไปในท่อแล้วมันโดนเส้นผมมันฟูฟูขึ้นมา
เพราะ อันนั้นมันโดนเส้นผม
อ๋อ
ใช่ไหมครับมันเป็นวิตามิน
แต่ไขมันพวกนี้มัน อืม
เส้นผมคือวิตามินแต่โซดาไฟมันกัดวิตามินได้แต่ถ้าไปกัดไขมันมันละลายได้แค่บางๆเท่านั้น
อืม อืม
มันไม่ได้ละลายแบบจากก้อนทั้งอันเหมือนตั้งเทียนไขไว้แล้วเอาโซดาไฟไปราดแล้วละลายก็ไม่ใช่
อืม อืม
แต่กรีซพวกนี้ก็คือไขมันที่มาเหมือนกับทำมาทำเทียนไข
อืม อ๋อ
ไขน้ำมันไขสัตว์อะไรพวกเนี้ยนะครับผม
อืม อืมฮึ
นะครับ โอเค ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้เดี๋ยวคนบอกว่าทำไมใช้ไม่ได้ใช้ก็ใช้ได้แต่บางส่วนเท่านั้น
อืม ฮะ
ในอัตราส่วนที่เหมาะสมด้วย
ครับ
นะครับผมก็โอเคพอก่อน
อืม
เนี่ยเข้าไปเนี่ยน้ำเต็มท่อเลย
อืม อันนี้เหมือนเป็นคราบไขมันป่ะครับ
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
อืม
แต่ของคุณเนี่ยคือ น้ำคุณเต็มท่อตลอด
อืม
จริงๆน้ำตรงนี้ไม่มี
อืม
ผมเชื่อว่าท่อซุด
อืม
เพราะว่ามันตกลงทำให้น้ำอยู่ในท่อตลอดเวลา
อ๋อ
นะเหมือนกับที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกน้ำคุณมีอยู่ครึ่งท่อข้างบนแต่ตรงนี้น้ำไม่ออก
อืม อืม อืม
นะครับ น้อยนี่แป๊บนึง ไขมันครับก้อนเบ้อเร่อเลย
อืม
พอน้ำมันไม่นิ่งไขมันก็ไปเกาะตัวแต่ในขณะเดียวกันไขมันก็ยังอยู่น้ำก็ยังอยู่
อืม
ไม่ไปแล้วครับอึ๊บเนี่ยก้อนใหญ่เห็นไหม
อืม ก้อนใหญ่เลย
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โทษนะครับใจ
อืม
นะครับ ไปตรงไหนไม่รู้แต่เท่าที่เห็นไม่มีท่อแตก
อืม
นะครับ เท่าที่เห็นไม่มีท่อแตก รบกวนเปิดน้ำใส่อ่างให้ผมนิดนึงได้ไหมครับ
อ่ะ
ตรงนี้มันเหมือนกับข้องอสามทางไขมันนะครับ
อืม
นะครับ นะก็ถือว่าโอเคนะในระดับนี้ ท่อด้านออกก็ไม่มีปัญหา
อันนี้คือวิ่งไปตรงเกลอะตรงนี้ใช่ไหม
นะครับ นี่ครับแค่นี้เองครับแถวๆเนี้ยแถวๆเท้าเนี่ยใช่ครับผม
อ๋อ ไอ้ฟันเหลืองอ๋อ
แถวๆเนี้ยครับผมซึ่งเพราะมันออกอยู่แค่นี้เดี๋ยวผมจะเนี่ยดูเนี่ยตอนนี้อยู่ระยะอยู่ตรงนี้นี่คือในบ่อแล้วนะนี่นะตรงนี้คุณลูกค้าเห็นน้ำใช่ไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะดึงออกมาดูว่ากี่เมตรเอง แค่นี้เอง
เมตรครึ่ง2
อืม
เมตร
เมตร 20เนี่ยอะคำถามว่าเมตร 20ระยะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมว่าตรงนี้นะ มีบ่ออยู่แถวๆนี้อีกสักบ่อนึงด้วยซ้ำป่ะเนี่ย
อันนี้คือเปิด
อันนั้นน่าจะเป็นถังแซกด้วยซ้ำไป
ถ้าเปิด ต้องเปิด
ไม่ใช่ไม่อันนั้นท่อเมนออกนอกบ้าน
อืม อันนี้คือออกนอกบ้าน
ถูกครับครับก็ ระบบท่อน้ำออกนะครับท่อเมนจากถังแซกนะครับหรือถังส้วมนะครับก็มีเศษทรายเศษวัสดุจากการก่อสร้างนะครับอยู่ใน ระบบท่อบ่อนะครับ คุณลูกค้าก็ถ้าเกิดว่า
ต้องเอาออก
ฝนตก
อืม
เยอะๆก็ น้ำไม่ออกนะครับก็
อืม
กดส้วมอาจจะลำบากนิดนึง
อืม
นะครับไม่ใช่กดไม่ได้นะครับเพราะความสูงของบ่อก็ถือว่าสูงอยู่นะครับประมาณเมตร 20นะครับเมตร 20ก็ถือว่าสูงอยู่เมตร 30ด้วยซ้ำไปนะครับถือว่าสูงอยู่นะครับอาจจะยังไม่เห็นผล
อันนี้คือถังอะไรนะครับไอช่องนี้
นะครับอันนี้คือถังส้วมนะครับ
ถังส้วมนะครับ
ใช่ครับถังส้วมทางออกนะครับ แล้วก็ส่วนของท่อน้ำที่ออกจาก อ่างล้างจานใหม่นะครับก็คืออยู่ด้านนี้
อืม
นะครับอยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้เลย นะครับลงมาที่นี่โดยตรงเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าก็จะมีไขมันมาเกาะอยู่ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้
อืมครับ
นะครับไขมันที่ออกจากที่จากล้างจานเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นก้อนขาวๆอยู่ข้างใน นะ โอเคครับก็สำหรับตรงนี้ก็อันนี้เป็นการแนะนำว่าอะไรควรต้องทำบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มากลับมาแก้ไขในส่วนของ ที่เราพบปัญหานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพบกันครับ ยืน โอเคเยี่ยมอย่างนี้ได้แจม เห็นไหมออกมาดังสีเลย เห็นไหม
อืม ขาวข้น อืม
โอ้ย
อืมเห็นก้อนขาวๆมาโอ้
ใช่เห็นไหม
ก้อนใหญ่เลยอะ
ให้ลองสัมผัสดูลองสัมผัสดูครับจะได้
แข็ง
กำเลยครับ
อืม หินปูนเลยอะ
ใช่ครับ
พี่ขาขอถุงกระดาษใบหนึ่งค่ะ
อืม
ขอถุงก๊อบแก๊บใบหนึ่งนะครับจะได้เอาไว้โยนทิ้ง
โทษครับ
ออกมาเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็เก็บมา
อืม
เหมือนสบู่เลยครับ
มันคือก้อนไขมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมไขมันครับ
แข็ง ซึ่งจริงๆถ้าเราต่อตรงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ไอ้พวกก้อนเนี้ยโอกาสที่จะสะสมแบบเนี้ยยากขึ้นถูกไหม
ถูกครับใช่ครับผมเพราะว่าหนึ่งแรงดันของน้ำจะสูงขึ้น
อืม อืม
พอเข้าใจแล้วนะ
อืมฮึ
ออกแล้ว ลองไปดูห้องนู้นครับออกแล้วครับ รอก่อน เดี๋ยวทำห้อง ไปฉายที่ไว้ไหน อยู่นี่นี่ข้างล่างครับข้างล่างถ่ายข้างล่างครับถ่ายข้างล่าง ตรงนี้ข้างล่าง
น้ำสีขาว
มองไม่เห็นเลย
อือฮึ
น้ำมันสีขาวออกมา
มองไม่ค่อยเห็นนะพี่เอ๋ มองไม่ค่อยเห็นนะ
อือฮึ แอลเอื้อมมาหน่อยได้ไหมแอลเอื้อมมาหน่อยได้ไหมแอลเอื้อมมาหน่อยได้ไหม นั่นแหละ อย่างเงี้ยโอเค กระดกหน้านิดนึงโอเค โอเค โอเค เอาออกมา อือฮึ อืม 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 ด้านนี้ครับ โอเคน้ำไหล สบายแล้ว ตอนนี้
อืม
เห็นใช่ไหมครับเห็นจากกล้องเนาะ สบายสบายเลย
เออ
พอก่อน เนี่ยครับ
อืม
ที่ลูกค้าคิดว่าไม่มีนะครับมันจะแข็งเป็นเหมือนกระดูกแล้วครับ
อืม
นะครับ นะ แข็งนะครับแข็งมากแข็งใช่ครับผม
เยอะเลย
อันนี้ก็คือออกมาเป็นปอกที่คุณลูกค้าเห็นไหม เป็นท้องท่อเลยลักษณะของท้องท่อ
อืม
นะฮะ แค่นี้พอเวลามันไอ้ รวมตัวเยอะๆมันก็เป็นปัญหาละ
อืม ถ้ามันเป็นหนักมากๆคือเขาจะใช้ความร้อนละลายไปเลยใช่ไหมครับ
นี่ครับตัวนี้ครับ
อืมอ๋อตัวนี้คือก็ความร้อนเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีความร้อนด้วยครับผม
อ๋อ
คือตัวนี้นี่ one stop service แล้วครับ
อืม
เอาละเอา โอเค นะครับจากปากท่อตอนนี้ไขมันก้อนขาวๆน้ำที่อยู่คาท่อตรงกลางไม่มีเหลือเลย
อืมครับ
เห็นไหมน้ำตรงกลางเราไม่มีเหลือเลย มีมานิดนึงมีมาส่วนหนึ่ง มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่มันทำหักไว้เนี่ยแต่ช่วงแรกตอนนี้หายไปแล้ว
อืม อืม ท่อที่มันงอออกมาใช่ไหมครับ
ผมว่าจะวิ่งเนี่ยมันจะมีอยู่ มันจะมีอากาศอยู่ข้างบนนะคุณจะเห็นนะ
อืม
เนี่ยเห็น
ซึ่งคืออะไรนะครับอากาศข้างบน
ก็คือท่อที่มันลดระดับเสียลงไปเนี่ย
อืม
เสียระดับมันเสียความเป็นระดับ slope อะนะฮะมันมีน้ำขังอยู่ยังมีขังอยู่แต่ไม่เยอะเหมือนครั้งแรกเนี่ยเห็นไหมเราเห็นว่าอากาศเราเห็นไหมเห็นขอบน้ำไหม
อืม อืมครับ
ยอกหมด
เห็นไหมเนี่ยอยู่คือประมาณเกินครึ่งท่อ
อืม
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเส้นนี้เนี่ยเส้นน้ำเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นชัดเลย
อืม
แล้วเลยจากตรงนี้ไปก็ไม่มีน้ำละ นะโล่งเลย เคลียร์ทุกอย่าง นะครับ หมดแล้วครับนี่ก็ไป นี่ก็ไปท่อนี่แหละครับ ทั้งเส้นนี่คือเป็นเส้นที่ขึ้นมาบนกำแพงแล้ว ผมไม่รู้เขาเดินท่าไหนเนี่ยทำไมมัน
อืม
แต่ข้างบนก็สะอาดหมดแล้ว
เหมือนมันหักกลางมันงอกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืม
นะ
แต่ที่คุณแนะนำคือสรุปแล้วเราอ่ะถ้า direct ตรงไปเลยอ่ะไอ้พวกคราบไขมันมันจะไม่ไปเกาะเป็นเคลือบอืม
ใช่ครับผม มันจะได้น้ำแรงมาผลักออก
อืม
ได้น้ำแรงมาผลักออก
เราก็มาเก็บตรงนี้แทน
นะครับผมอ่ะโอเคครับผม
อืม
ก็โอเคครับเรียบร้อยครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนั้นจะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย